สวัสดีทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับ วันนี้เราอยู่กับเครื่อง สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ CPU ขวัญใจเหมือนเดิมฮะ ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ สี่ Core แปด Thread สี่จุดสาม กิกะเฮิรตซ์ Turbo Mainboard เป็น ASUS Prime เหมือนเดิมครับ H หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม อี ดี ดี อาร์ โฟร์ ฮะ แรมจะเป็นตัว Kingston Fury ครับ สิบหก กิก bus สามพันสองร้อย ต่อไปการ์ดจอครับ Sapphire ฮะ เอ เอ็ม ดี Radeon RX หกพันสี่ร้อย ครับ แล้วก็ Power Supply ANTEC ATOM ครับ วี ห้า ห้าศูนย์ ครับ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ เพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วนะครับ Storage เป็นของ Hikvision นะครับ สองร้อยสี่สิบ กิก ใครอยากอัปเกรดเพิ่มเติมอัปเกรดได้ เคสเป็น ANTEC เอ็น เอ็กซ์ สองศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวเราไปดู ซี พี ยู Z กันครับ ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ ครับ Turbo สูงสุด สี่จุดสาม กิกะเฮิรตซ์ สี่ Core แปด Thread Mainboard ASUS Prime H หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม อี ดี ดี อาร์ โฟร์ รองรับ พี ซี ไอ ห้าสิบ นะ แรมครับ สิบหก กิกครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ Dual Channel ครับ bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ เอส พี ดี ครับ แรม Kingston ครับ ชิปนันยาคือ Kingston Fury ตรงนี้ กราฟิกครับ เอ เอ็ม ดี Radeon RX หกพันสี่ร้อย จาก Sapphire ฮะ เจ็ดร้อยหกสิบแปด ครับ Shader ครับ แรม จี ดี ดี อาร์ หก Bus Width ครับ หกสิบสี่ บิต แรมขนาด สี่ กิก Bandwidth ยังไม่รู้ Unknown ด้วย โปรแกรมยังถอดค่ามาไม่ได้ ในส่วนของวิดีโอครับ ผมจะปรับภาพที่ Full เอช ดี ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ นะ กราฟิกตรงนี้ผมปรับ preset เป็น High นะ การ์ดจอทำงานเต็มที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ อุณหภูมิประมาณ หกสิบเก้า องศาถือว่าปกตินะ แรมเครื่องกินทั้งหมด สิบ กิก แรมการ์ดจอกินเต็ม ดังนั้น frame rate ถ้ามันนิ่ง ๆ แล้วดันไปได้ถึง แปดสิบ เฟรม ถ้าเทียบกับราคาแล้วก็ความแรงของการ์ดจอที่มันแรงเท่า หนึ่งหกห้าศูนย์ แต่มันกินไฟน้อยกว่า ไม่ต่อไฟเลี้ยงเพิ่มเติม และไม่มีพัดลม แล้วก็เงียบกริบด้วย ดังนั้นนี่คือ Forza Horizon ห้า Full เอช ดี ปรับ High กับ System นี้ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับที่ ไฟว์ เอ็ม ครับ ผมปรับภาพ Full เอช ดี ครับ ทุกอย่างนั้นค่อนข้าง High ฮัลโหลครับ ผมไม่มีรถอะไปด้วยได้ปะพี่ชายชื่ออะไรครับ
ชื่ออาร์ม
อะอัม
อาร์มที่แปลว่าแขนนะครับ
อัมอัมอัมอมรินทร์หรือเปล่าหรือว่าไงอัมอัมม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 ัมอย่างงี้ป่ะฮะหกสิบเก้า เจ็ดสิบ เฟรม โดยประมาณ คนเยอะมากเลยนะครับ แต่ frame rate ไม่ร่วงว่ะ เฮ้ยเสือ เฮ้ยมันดีอ่ะ ฮัลโหลครับ
ครับไม่ได้เจอจำกันไม่ได้ซะงั้น
ใครอ่ะ ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะผมผมลืมขอโทษทีครับ คุณเปลี่ยนชุดอะผมจำไม่ได้
อุ๊ย ใช่สิเราก็ไม่ใช่คนที่คุณจะจดจำนี่
คุณน้ำขิงใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิดใช่ใช่ไหมฮะ
คุณคุยหลายคนเหรอคะ
ประมาณนี้ คนเยอะรถเยอะ เก้าสิบ เฟรม แล้วก็คือผมโทรไปสองสายไม่รับเลยครับ มากับใครครับเนี่ย มากับแฟนเหรอ
ค่ะค่ะมาคนเดียว
ใช่เหรอ
ก็คือ
God of War ไปดูกัน กราฟิกตรงนี้นะครับ ผมปรับ low นะ โมเดลจะเป็น original ที่เหลือปรับ low หมดฮะความละเอียดเป็น Full เอช ดี อยู่แล้ว ผมไม่ได้เปิด เอฟ เอส อาร์ นะ อืม ก็ไม่แย่นะ ใส่ดิ รออะไรอะใส่บางคนอาจจะมองว่าพี่เปาครับ ถ้าสมมติว่าเราจะเปิด เอฟ เอส อาร์ อย่างเงี้ย มันจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมครับ ผมเปิด เอฟ เอส อาร์ ครับ frame rate เด้งขึ้นครับ เป็น แปดสิบ กว่าเฟรม ภาพหยาบลงแต่ได้gameplay ที่ลื่นขึ้น ดังนั้นฝากเครื่องนี้ไว้ด้วย วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ครับขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
My head is empty. I wonder somebody would find my body. Yeah, I'm breathing. It's so warm on my wrist. I feel so cold while my hands are shaking. What is the light? It's a new day on paradise. Too many.